ก็สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับวันนี้พี่จะมาทำการทดลองนะครับว่าจะเล่นผลเสือสามรอบเลยก็คือจะมาสู้กับผล T-Rex ผลช้างและผล kitsune ทั้งสามรอบเลยนะเรามามาดูกันว่าผลไหนจะชนะกันก่อนไปดูคลิปว่าพี่ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่หน่อยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆที่จะมีในข้างหน้านะครับผมแล้วก็ไปรับชมกันเลย
โอ้ หมุนเลยอ่ะ
มาดิมาดิ โอ้โหหลุด
อุ้ยโดนแก้
หลุดคอมโบเอ้ยโดนกัดโดนกัดแล้วกูโดนกัดสองตัวติด แล้วโดนกัดสองตัวติดไงประเด็น ไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยไอ้ตีไม่เข้าเลยเว้ย โอ้ยกูตายไอ้เหี้ยกูตาย มามาของจริงแล้วเนี่ย เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
เก็บเก็บเกตเก็บเกตเก็บเกต
มีคนเก็บเกตว่ะมีคนเก็บเกตว่ะเอาคนเก็บเกตเว้ยเอาคนเก็บเกต
เกตเก็บ
เอาคนเก็บเกตเว้ย เฮ้ยตายตายมีคนตายมีคนตายตายหนึ่งตายหนึ่ง ไหนวะ อุ้ยโดนสองตัวฮัลโหลพี่ตุ้ย มาพี่แปลงร่างได้แล้วน้อง
แล้วกูไปเอาไปเอาแอร์พี่แม็กออก
ไม่ได้หรอ เขาเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้ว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 
เฮ้ยตายสองตายสองตายแล้วตายแล้วอีกตัวนึงอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
เฮ้ย
เอ้ยโดน โดนสวยสวย
ข้างล่างเราต้องเก็บเกมนะ
นี่มันอะไรครับเนี่ย
นั่นจะดี
จิ้งเหลนรู้สึกมึนงง
โอ้โหไม่ได้เห็นอะไรเลยเนี่ย โอ้
ข้างในนี่มืดจังเลยนะฮะ
อะไรวะครับ
ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
ข้างในนี่มืดจังเลยนะฮะ ข้างในนี่มืดจังเลยนะฮะอุ้ยอุ้ยตายตาย
ตายเรียบร้อย
อ่ะอีกอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่ง
ไม่ได้เลยอ่ะ
อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวเอาไปแปลงร่างมาก่อนปะ
ไปแปลงร่างเออไปแปลงร่างมาก่อนอ่านะมาดิมาดิ เปิดเลยครับ อุ้ยอีโดนดูด เอ้ยมาดีมาดีโดนสี่พัน
อุ้ยหน้ามืดหน้ามืดตามัว
อุ้ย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 โดนเกือบโดนกัดเกือบโดนกัดเอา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 เสือกูโดนเสือกูโดนไล่กัด
จิบหายแล้วคืนล่าง
เอามีคนแปลงเผามีคนเปิดเผาได้แล้ว อุ้ยอุ้ยกูโดนดูด ไอ้แม็กอยู่ไหนวะไอ้แม็กแม็กไอ้แม็ก
นี่พี่
อยู่ไหน ไอ้ยังพี่ตาย โอ้ยกูตายอ่าเรียบร้อย อุ้ยโดนหลอย โอ้ตาย
ตาย
อ่ะต่อไปก็จะเป็นผลช้างนะครับผมหลังจากที่เป็นผลไออ่าผล T-Rex แล้วก็จะเป็นผลช้างต่อไปมาดูกันว่าเสือกับช้างอันไหนจะอันไหนจะดีกว่ากันนะครับผม อุ้ยอู้โดนชนกับ ดีนะมีฮาคิ ไอ้เหี้ยใครไถวะ ใครไถวะเนี่ย แล้วใครไถเอาแล้วพี่ไม่เปิด ไม่ได้เปิดไอ้นี่ พี วี พี ก็ว่าอยู่มันไม่ตีไม่เข้า
แล้วผมอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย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 
นายทำอะไรคุณนายเมื่อกี้เห็นนะเห็นนะ
ไอ้โดนมันไถวะเออไอ้โดนโดนอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
หลังไอ้พี่ผม
อุ้ยโคตรถึกเลยหมาย ถึกเกิน แล้วมันไถรัวๆเลย
ผมผมเห็นเสือเมื่อกี้หมุนเป็นเบเบดเลย
ไอ้แม็กจะตายไอ้แม็กจะตายไอ้แม็กจะตาย ไอ้แม็กจะตาย อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เตะเข้าแค่พันเดียวเอง
ตายเนี่ยจะตายเนี่ย
เฮ้ยจะตายแล้ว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 
เดี๋ยวแม่งอะไร
ใครไข่วะเนี่ย ไอ้นนท์ไอ้นนท์ตายไอ้นนท์ตาย
เอาไป
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไหวจริงว่ะ เสือไม่โหดเป็นไง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยดูมันเปิด
อุ้ยโดนเปิด
แล้วดูมันวิ่งอย่างเร็วเลย
โดนโดนโดน โดนหนึ่งตัว
สี่มันไม่ได้เลยอะ skill สี่มันโคตรน่ากลัวเลย
อุ้ยโดน อุ้ยตาย พี่มี skill
ผมแล้วไอ้เหี้ยเป็นผลที่สแปมดีเกิน กูย่าไหนนะนนท์ <laughs> กิลโอกะลงมาให้มาให้โดน
เอ้า
แต่ว่าจะบอกว่า skill แม่นมากเลยนะ โอ้ยเฮียเน็ต
อุ้ยตายไม่ไหวจริงว่ะ
นี่กูจุกกูจุก นี่แม่นเหรอแม่นเหรอมาเลย <laughs> กูชอบคนแม่นเนี่ย
อุ้ยไอ้แม็กแมนจัดเลย
เพ่งเป็นประเภทเลย เฮียหลอดหมด
นอนหมดชะตาหักขาดโอเคชะตากูนี่แหละ
ไม่คอมโบไม่ทันเมื่อกี้ระยับไกลไป
เดี๋ยวผมค่อยๆตอดเดี๋ยวผมค่อยๆตอดมันมีคนมาเล็งผมแล้วพี่
ไอ้เหี้ยกูโดน
ช่วยผมช่วยขาดอยู่ช่วยขาดอยู่
เฮ้ยเหี้ยผลเถอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยเสียบเปรียบจัดเลย
โอ้โหเหี้ยแหลกไอ้สัตว์
ดูเลือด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 
เฮ้ยทำไมหันหน้าจอไม่ได้เหี้ยมันเป็นควยอะไรเนี่ย
เออ
เรียบร้อย เรื่องไปหนึ่ง
ด้านนี้ด้านนี้ที่โบ
นี่ไง
นี่เราเป็นดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอล
พี่โดนช็อตพี่โดนช็อต
ดิจิตอล
โอ้ย combo หมด
ดิจิตอล
โอ้ย กูจะตายกูโดนกูจะตาย
ดิจิตอล มาแล้วมาแล้ว
พี่โดนไล่มาน้องพี่โดนไล่มา
เอานะ
แปลงร่างแป๊บ
ดิจิตอล
ตายไม่ตายอีก เอ้ยตายสวย
เออสวย
ก็จบไปแล้วนะครับผมเรามาทำการทดลองว่าผลเสือกับผล T-Rex แล้วก็ผลช้างแล้วก็อีกผลหนึ่งก็จะเป็นผล kitsune นะว่าผลไหนจะแกร่งกว่ากันผลสรุปออกมาก็คือเสือนี่จะสู้ได้สบายๆเลยครับคนที่แบบเล่น combo ไม่ค่อยเป็นก็จะสู้ยากนิดนึงสำหรับผล T-Rex นะแล้วก็ผลผลช้างเนี่ยครับว่าผลช้างผมว่าสบายๆเลยผลช้างแต่ข้อดีของผลช้างคือเวลาเขาแปลงร่างมันจะโคตรถึกเลยแบบถึกโคตรๆอ่ะกว่าจะเอาลงได้ก็จะนานหน่อยแต่ก็สู้เราสู้ได้สบายเลยผลเสือแต่พอมาผลถัดไปก็ทีไอผลถัดไปก็จะเป็น kitsune ครับ kitsune นี่ไม่ไหวจริงครับถ้าเจอแบบสายสแปมอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่าไม่ไหวต่อให้เจอสาย combo ก็ไม่ไหวมันมันแรงมากต่อให้เออเจอคนที่เขาเล่นช่ำๆหน่อย kitsune นี่คือแบบเอาไม่ลงเลยก็ประมาณนั้นนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมใครดูจบก็เม้นไว้ด้วยนะครับใครดูจบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมไปละเจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะ